สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพรวจะมีไฮโดรเย่นมาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ถามว่าทำไมทำผมกับทางร้านแพรวทำผมกับพี่แพรวทำไมผมไม่เสียเลย อย่างแรกแพรวก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าไฮโดรเย่นมีทั้งหมด ห้า ระดับนะอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่อยู่ในมือแพรวเนี่ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเติมเม็ดสีหรืออัดเม็ดสีนะคะ ไม่เพิ่มความสว่างนะคะ เหมาะสำหรับผมบลอนด์อย่างนี้นะคะ เราก็ใส่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ หรือจะเป็นผมแพรวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสีแบบนี้ก็ได้ ต่อไป สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเหมาะสำหรับก็เติมเม็ดสีในผมฟอกแล้วเหมือนกันในสีพาสเทลนะคะ ต่อไป หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการเปิดเกล็ดที่ต่ำลงมาหน่อย ก็เป็นการยกระดับความสว่างได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไว้สำหรับผมธรรมชาตินะคะ หรือผมดำที่ต้องการยกความระดับ ยกความสว่างให้สูงขึ้นมาเนาะ สำหรับใครที่เวลาทำผมนะคะ แพรวไม่อยากให้ใช้ไฮโดรเจนสูงๆนะ เพื่อจะได้รักษาให้ผมเราเนี่ยยังนุ่มแล้วก็สลวยอยู่นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ตามตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ แพรวปักตะกร้าให้แล้วนะคะ ส่วนใครที่ไม่แน่ใจยังไงก็ทักมาสอบถามได้หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาทำผมกับแพรว แพรวก็อยากให้ไว้ใจได้เลยว่าแพรวเนี่ยพยายามรักษาเส้นผมให้นุ่มสลวยทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ